โอเคนะครับ 7.3.2 นะครับ การแพร่ของแก๊ส ดูเรื่องการแพร่ของแก๊สนะครับ การแพร่ของแก๊สเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราควรรู้จักก็คือมวลต่อโมลนะฮะ มวลต่อโมลของแก๊สต่างกันนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการแพร่ที่แตกต่างกัน นะครับ มวลต่อโมลหายังไงเราลองไปหามวลต่อโมลนะฮะ วิธีการหาของ H2O มวลต่อโมลของ H2O นะครับหนังสือก็ใช้ M ใหญ่นะฮะ ครูใช้ MW แล้วกัน นะครับ มวลต่อโมลของ H2O นะฮะเราก็ไปดูอะไร ไปดูจำนวนอะตอมนะครับใน 1 โมลนะฮะประกอบด้วยธาตุอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ประกอบด้วยธาตุ ไฮโดรเจน นะฮะ กี่อะตอมห้อย2ใช่ไหมฮะจะเลข2บวกด้วยนะครับ มวลอะตอมของออกซิเจนนะฮะ ออกซิเจน นะครับ ตัวนี้มันห้อย1นะครับ แล้วก็เป็น1อะตอม แต่เขาไม่เขียนนะฮะเลข1โอเคนะครับ ทีนี้พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ไปดูในตารางธาตุนะฮะในตารางธาตุ ไฮโดรเจนดูไฮโดรเจน ไฮโดรเจนนะครับ ไฮโดรเจนจะมีค่ามวลอะตอมนะฮะมวลอะตอมอยู่ที่นี่นะฮะ 1.007 นะฮะหรือ1นั่นเองนะครับโอเคนะนี่คือไฮโดรเจนนะครับเราก็เอาไปเติมคือมีค่าเท่ากับ นะครับ2นะครับแล้วก็ อันนี้ครูหามาจากตารางธาตุ1นะครับโอเคนะครับ บวกด้วย1อะตอมนะครับเลขห้อยมันนะครับออกซิเจนไปดูออกซิเจน นะครับไปดูออกซิเจนนะครับออกซิเจนอยู่ตรงนี้นะฮะ 15.99 หรือ 16 นั่นเอง นะครับ เป็น 16 นะฮะแล้วก็ทำต่อนะครับเป็นเลขปกติ2คูณ2เป็น2 2คูณ1เป็น2บวกด้วย1คูณ16ได้16รวมกันมีค่าเท่ากับ18นะครับอันนั้นมวลต่อโมลเนี่ยของ น้ำเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ18 กรัมนะครับต่อ1โมลนะฮะต่อ1โมล นะครับอันนี้คือวิธีการหามวลต่อโมลนะฮะโอเคนะ ในส่วนของการแพร่นะครับถ้าอุณหภูมิเดียวกันเนี่ยนะครับ แก๊สทุกชนิดจะมีพลังงานจลน์เฉลี่ยนะครับเท่ากันนะครับ แก๊สทุกชนิดจะมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเท่ากันนะครับโดยที่พลังงานจลน์นะครับเขาจะมีค่าเท่ากับ 1.2 mv กำลัง2นะครับ พลังงานจลน์นะครับมีค่าเท่ากับ 1.2 mv กำลัง2นะครับโดยถ้ามวลมากนะครับอัตราการแพร่ก็จะน้อยนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูกฎการแพร่ของเกรแฮม นะครับ กฎการแพร่ของเกรแฮมเนี่ยนะครับเป็นการศึกษาการแพร่ผ่านนะการแพร่มีการแพร่อยู่2แบบแพร่ธรรมดากับแพร่ผ่านนะครับการแพร่ผ่านเนี่ยเป็นการแพร่นะครับของโมเลกุลนะครับที่มันเคลื่อนที่ผ่านรูเล็กๆนะเคลื่อนที่ผ่านรูเล็กๆนะครับไปยังสุญญากาศนะครับโดยที่อนุภาคนะครับหรือโมเลกุลของแก๊สเนี่ยไม่มีการชนกัน นะครับหรือนะครับ ไม่ชนกับโมเลกุลข้างเคียงนะครับ โอเคนะครับ ต่อนะครับ ที่อุณหภูมินะครับและความดันเดียวกันนะครับ ค่าในส่วนของจำนวนโมเลกุลการแพร่ต่อ1หน่วยเวลานะครับ อัตราการแพร่นะครับอัตราการแพร่นะครับ อัตราการแพร่ก็คือค่า R นะครับค่า R นะครับจะแปรผกผันกับรากที่2ของมวลต่อโมลนะฮะแปรผกผันกับรากที่2ของมวลต่อโมลนะครับ ซึ่งเราสามารถตีออกมาได้เป็นจำนวนอนุภาคที่แพร่ผ่านต่อเวลาเนี่ยก็คือหน่วยของการแพร่ผ่านนะครับถ้าเป็นระยะทางหารด้วยเวลาก็คือหน่วยการแพร่ของแก๊สทั่วๆไปนะครับ โอเคทีนี้พอเราพูดถึงตัวหนังสือเราก็ไปดูสูตรกันนะฮะ สูตรหลายคนลูกหลายคนเราก็ท่องแล้วแหละนะครับ อัตราการแพร่นะครับของแก๊ส1นะครับ แก๊สชนิดแรกนะครับหารด้วยอัตราการแพร่ของแก๊สชนิดที่2นะครับก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ มวลต่อโมลของแก๊สชนิดที่2นะครับหารด้วยมวลต่อโมลของแก๊สชนิดที่1นะครับ ยกกำลัง1ส่วน2ก็คือรากที่2นั่นเองนะครับถ้าเราเขียนเป็นสมการเขียนเป็นสูตรนะฮะก็จะได้เป็น ตัวนี้นะฮะ R1 ส่วน R2 มีค่าเท่ากับรากที่2ของ MW2 ส่วน MW1 มีค่าเท่ากับ นะครับ รากที่2ของความหนาแน่นของแก๊สชนิดที่2หารด้วยความหนาแน่นของแก๊สชนิดที่1นะครับผม สูตรพวกนี้โรงเรียนท่องไปแล้วนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือในส่วนของการแพร่ของเกรแฮม นะครับผม โอเคนะ อันนี้จบไปแล้วนะฮะหัวข้อนี้นะครับเราไปดูตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับการแพร่กัน ตัวอย่างที่19นะฮะ ในตัวอย่างที่ 19 เนี่ยนะครับ เขาบอกไว้ว่านะครับ ถ้าแก๊ส A นะครับมีความหนาแน่น มีแก๊สอยู่ 2 ชนิดนะแก๊ส A กับแก๊ส B นะฮะ แก๊ส A เนี่ยมีความหนาแน่นตัวแปรก็คือ D นะฮะเป็น 2 เท่า จงคำนวณหาอัตราส่วน ของอัตราการแพร่ของแก๊ส A และแก๊ส B นะครับอัตราการแพร่ก็คือ RA นะครับ กับ RB RA กับ RB นะครับทีนี้อ่านโจทย์เสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาทำโจทย์กันนะครับ 1 อ่านโจทย์นะฮะโจทย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ 2 ตัวแปรที่เราพูดถึงนะครับก็คือเขาให้แก๊ส A มีความหนาแน่นเป็น 2 เท่า นะครับแสดงว่า D ของ A เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ 2 เท่า 2 เท่าเนี่ยก็คือเราเอาเป็น 2 dB ก็ได้นะฮะ 2 dB นะครับ ดังนั้นนะครับ D ของ B นะความหนาแน่นของ B ก็จะมีค่าเท่าเดียว ก็คือ 1 dB นะครับไว้แบบนี้นะฮะ แล้วแต่เราจะกำหนดนะตัวแปรตัวนี้นะฮะจะเป็น x เป็น y ก็ได้นะฮะบางคนแล้วแต่ถนัดนะฮะ บางคนอาจจะกดเป็น 2x อันนี้อาจจะเป็น x นะฮะแล้วแต่ได้หมดนะครับโอเคนะครับ หรือจะเอาเป็น x ดี เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายขึ้น โอเคนะครับ ต่อนะครับ เขาให้หาอัตราส่วนระหว่างอัตราส่วนก็คือ R ของ A นะฮะหารด้วย R ของ B นั่นเอง R ของ B นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ 1 อ่านโจทย์ 2 ตีตัวแปร 3 คิดหาสูตรอันนั้นนะครับถ้าเราจำสูตรได้นะฮะมันก็จะเป็น นะครับ RA ส่วน RB แก๊ส1เข้ารากที่ 2 ของ D2 ใช่ไหมฮะส่วน D1 ก็คือเราเปลี่ยนแปลงตามตัวแปรเขากำหนดมานะครับแล้วก็แทนค่าลงไปนะฮะ ขั้นตอนที่ 4 แทนค่าลงไปก็จะเป็น RA นะครับส่วน RB ก็มีค่าเท่ากับ รากที่ 2 ของ DA DA มีค่าเท่ากับ 2 เท่าของ DB โทษทีนะครับเอา DB ขึ้นก่อนนะครับขออภัย DB มีค่าเท่ากับ1เท่านะฮะ โอเค หารด้วยนะครับความหนาแน่นนะครับของ DA DA มีค่าเป็น 2 เท่า ครับโอเคนะครับ สังเกตว่าตัวที่เราใส่มาฮะมันจะสามารถตัดกันได้นะฮะตรงที่เราไม่รู้ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ มันก็จะได้เป็น RA นะฮะส่วน RB ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับรากที่2ของ1ส่วน2นั่นเอง นะครับซึ่ง1ส่วน2ก็คือ 0.5 โอเคนะฮะ 0.5 ทีนี้ทำยังไงนะครับ ทำยังไงเราถึงจะถอดรากได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลข นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ มันก็อาศัยความรู้พื้นฐานเราด้วยแหละนะครับ นะ 0.5 นะฮะถ้าเราพูดถึง 0.5 ว่าอะไรคูณกัน2ครั้ง รากที่2เนี่ยนะครับรากที่2เนี่ยนะครับครูขออนุญาตยกตัวอย่างรากที่2ก็คืออะไรคูณกัน2ครั้งนะฮะให้เราถอดออกมาได้1ครั้งใช่ไหมฮะถ้าเราตีเป็นทางคณิตศาสตร์มันก็คือ x ยกกำลัง ตีเป็นทางคณิตศาสตร์นะฮะ มันก็จะมีค่ารากที่2ก็ตรงนี้นะฮะก็จะมีค่าเท่ากับ นะครับ กำลัง1ส่วน2แบบนี้นะฮะ x คูณกัน2ครั้งกลายเป็น x กำลัง2เห็นไหมฮะ x คูณกัน2ครั้งกลายเป็น x กำลัง2นะรากที่2ก็คืออะไรรากที่2ก็คือนี่กำลัง1ส่วน2ตรงนี้นะฮะ ส่วน x คูณกัน2ครั้งเนี่ยมันก็คือเลข2ตัวนี้ เราตัดกันปุ๊บปุ๊บฮะมันก็ได้เป็นค่า x ออกมาซึ่งมันก็คือค่า x ตัวนี้ นะครับทางคณิตศาสตร์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ2ครั้งดึงออกมา1ครั้งก็พูดง่ายๆก็คือยกกำลัง2ตัดกับ1ส่วน2นั่นเองนะครับ ทีนี้ทำยังไงล่ะเราจะได้ไอ้ 0.5 เนี่ยอะไรคูณกัน2ครั้ง นะครับถึงจะได้ออกมาเป็นคำตอบ 0.5 ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับประสบการณ์ของแต่ละคนว่าจะออกมารูปแบบไหน บางคนอาจจะคิดได้เลยนะครับคิดได้เลยก็คือบางคนอาจจะใช้เป็นอะไรใช้เป็น7 7 49อะไรคูณกัน2ครั้งได้5 2 2เป็น4บางคนอาจจะเอา2เห็นไหม สมมุติเราเอา2แต่เป็นจุดใช่ไหม 0.2 คูณกัน2ครั้ง เห็นไหมเอา 0.2 คูณกัน2ครั้ง2 2เป็น4ทศนิยม1ตำแหน่งกับทศนิยม1ตำแหน่งรวมกันเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง เห็นไหมฮะมันได้ 0.04 นะมันไม่ได้4 0.4 ตามที่เราต้องการ นี่ฮะ บางคนบอกว่าเอา2เลยไหม 0.2 เลยไหม นี่พอ 0.2 คูณกับ 0.2 คูณกัน2ครั้งทศนิยม2ตำแหน่งนะฮะไม่ใช่1ตำแหน่งเหมือนเดิม มันจะได้ 0.4 เห็นไหมฮะมันก็ห่างกันนะ อันนึง 0.5 อีกอันนึง 0.04 ขออภัย 0.04 นะฮะ ห่างกันนะครับทีนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ยถ้าเราเอาเลขพวกนี้มาคูณกัน1หน่วยนะครับ มันจะได้เป็น เห็นไหมฮะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งเพราะนั้นเราจะต้องหาเลขที่คูณกันแล้วใกล้กับทศนิยม2ตำแหน่งแล้วมันได้ ใกล้กับ 0.5 นะครับบางคนเริ่มมองออกแล้ว นะ บางคนเริ่มมองออกแล้วนะฮะ ขออนุญาต บางคนอาจจะบอกว่าคุณครูคะหนูมองออกแล้ว ครูหนูเอา 0.7 คูณกับ 0.7 77 คูณกันเป็น 49 ทศนิยม 1 ตำแหน่งกับทศนิยม 1 ตำแหน่งรวมกันเป็น 2 ตำแหน่ง 1 2 เห็นไหมฮะใส่จุดเติม0ปึ๊บ เห็นไหมฮะ อันนั้นตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับ อ้าว ลืมอีกแล้ว ขออภัย ตัวนี้นะฮะ ถ้าเราได้นะเราถอดออกมันก็ได้ 0.7 นะได้ 0.7 นะก็คือเอา7คูณ7นะครับได้ 49 แต่เผอิญว่ามันเป็น 0.7 ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็จะได้เป็น 0.49 นะครับคำตอบก็จะได้ประมาณนะครับ 0.7 ดังนั้นรากที่ 2 ของ 0.5 ก็คือ 0.7 นะครับลองคิดดีๆนะ อันนี้ต้องฝากพวกเรานะครับไปทบทวนด้วยนะครับโอเค อันนี้คือวิธีการนะครับวิธีการ นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ 19 นะครับผม